สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดั้มดินฟินเว่อร์นะครับ ช็อตนี้เรามาชม ปากทางขึ้นบ่อขึ้นถนนกันครับ ชมสไตล์การส่งของแต่ละคันครับผม เปิดหัวด้วยของน้องแจ็คครับผม เสี่ยแจ็คของทีมงานโชคสมชายครับผม น้องแจ็คแบบชิวๆฮะชิวๆสายชิวอยู่แล้วลำนี้ สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทำให้ เกิดอุปสรรคในการทำงานนิดหน่อยครับช่วงเช้า แล้วมันประจวบเหมาะกับว่าแดดยังไม่ไม่ออกฮะมันมี เมฆบางๆปกคลุมอยู่ครับ แต่ลมมันเดินแล้วฮะเดี๋ยวก็ ผิวดินก็จะแห้ง วิ่งเข้าออกได้สบาย เดี๋ยวเรารอชมช็อตต่อไปครับ ช็อตต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นรถ ของใคร ทีมงานไหนนะได้ยินเสียงบึ้นๆมาแล้ว ต่อ อันนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ <laughs> สบายสบายครับสำหรับ เจ โอ แปด ซี ชิวๆครับ ชิวๆชิวๆ พวกน้องๆนี่เขาเห็นกล้องไม่ได้ฮะส่งเสียง ต้องมีลั่นทุ่งกันครับ โอเคครับเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวไปชมคันต่อไปครับ มาแล้วฮะได้ยินเสียง เฟืองท้ายมาฮืดฮืดฮืดมาเลยโอ้โห อดีตเคยเป็นสิบล้อนะครับคันนี้ ทีมงาน ผู้ใหญ่เดือนดินด่วน อดีตเคยเป็นสิบล้อครับ เอามาตัดท่อนทำหกล้อครับผม จบจบไปกระแสตอนนี้หกล้อกำลังมาต้อง ใครมีรถที่ว่าไม่ได้ใช้งานก็ เยอะครับ ตอนนี้กระแสที่ว่าตัด ทำหกล้อนี่เยอะมาก สำหรับเสียรุ่นยุคบุกเบิกครับ ตัวเมื่อกี้นี่น่าจะเป็น หก ดี สิบหก หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องไปรีวิวกันอีกที เจอกันมาหลายช็อตแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สัมภาษณ์ไม่ได้รีวิวให้รับชมกันครับ ลำต่อมา จะเป็นคันไหนเอ่ย นั่นแหละครับเจ้าล็อกคันสวยครับเมื่อวานนี้ที่ผมรีวิวไป ใช้ได้ครับใช้ได้ ใช้ได้ครับเฟืองท้ายลงตัวแน่นอน สวยงามครับสวยงาม ขึ้นแบบนิ่มๆ เฟืองท้ายลงตัวแสดงว่า มีเกียร์ช่วยแน่นอนแล้วก็ ลงตัวกับเฟืองท้ายครับเพราะว่าเครื่องไม่ได้ใหญ่มาก อ่ะได้ยินเสียงบืดๆแล้วครับโอ้ย หน้ายาวตัวแรงครับ ผมว่าคันนี้เนี่ยเครื่องนี้ไม่น่าจะทำมันไม่น่าจะเดิมฮะ โมมาทั้งลำแล้วครับน่าจะใช่นะครับคันนี้ ผมยังไม่ได้สอบถามครับ ติดติ๊กเกอร์ Crazy Bus Thailand อยู่ด้านหน้าครับ กระทะเป็นขอบ ยี่สิบสองจุดห้า รับประกันว่า เครื่องไม่ธรรมดาแน่ ฟังแล้วเสียงเครื่องเบามากครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวได้ไปขอรีวิวกันครับโอ้โหไปในสายไปเลยฮะ น่าจะชุดเดียว กับมิซูแล้วก็เจ้าล็อกคันเมื่อกี้ฮะ ทีมงานนี้ ยังไม่ได้ ถามข้อมูลอะไรมากนะครับ มีแต่รถแรงๆครับไม่แรงอยู่ยากฮะถ้าเจอสถานการณ์เละๆแบบนี้ไม่แรงอยู่ยาก อ่ะไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ พาไปชมกันว่าทางมันจะเละขนาดไหน ไม่รู้ว่า <laughs> รถผมขับสองธรรมดานี่จะไปได้หรือเปล่า <laughs> ต้องไปลุ้นกันครับ <laughs> ต้องลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับผม มันจะมีจุดซอฟก็จุดเละก็ตรงนี้แหละครับ แต่ข้างล่างมันแข็ง ระวังมันจะปิ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ต้องส่งส่งขึ้นเนินนี่มาครับใครไม่มีดอกยางนี่ เหนื่อยหน่อย ตรงนี้เป็นทางลูกรังครับไม่มีปัญหา ฝนมันตกทุกวันเลยครับ โน่น ป๋าสมชายยังทำทางอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราลงไปกันไม่กลัวครับไม่กลัวรถไถอยู่ โอเคช่วงนี้ยังแข็งอยู่ครับช่วงนี้ยังแข็งอยู่ ไม่มีปัญหา แต่ตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันซอฟครับมันซอฟเพราะว่าเมื่อวานนี้ทาง อ่าตรงนี้เราได้เปิดทางใหม่ครับ มันจะเป็นอะไรที่ซอฟเอ้าแต่มาได้แล้วห้าคันแรกมาแล้วไม่มีปัญหา คันแรกมาแล้วไม่มีปัญหา คันแรกมาแล้วไม่มีปัญหา สองสามต่อมาครับ เดี๋ยวเรามา ชมมีตอนขึ้นโคกกันอีกทีครับเพราะว่า มันลื่นนะ แต่ตอนนี้รถเปล่ากลับ ป๋าแสดงว่าหน้างานนี่แข็งแน่ มันเทมันลงไปเทกันได้เนี่ย
นี่จะลื่นนิด
อ่า
ๆมียาฝนตกก็จะลื่นหน่อย
อ่าใช่ครับ เราก็ยังอยู่กับ ป๋าสมชายนะครับอันนี้แมคโครของ